เมื่อฉันพบพระเจ้าในช่วงเวลาแห่งการรอคอย โดย สวิตา เจริญศรีสิน ฉันเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนสำหรับหลายๆคน เราต่างมีแผนงานต่างๆที่คิดไว้ หรือแม้แต่ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง แต่เมื่อเจอสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดที่ทำให้ทุกอย่างต้องหยุดชะงัก ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่ามันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ และชีวิตของเราจะเป็นยังไงต่อไป ในขณะที่ทุกอย่างไม่แน่นอน เมื่อสองสามวันก่อน ฉันได้ฟังเทศนาและได้รับการหนุนใจอย่างมาก จากประโยคที่ว่า ทำไมเราต้องรอคอยในเวลานี้ด้วย ก็เพราะหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตอยู่เหนือการควบคุมของเรา แต่เรากลับอยู่ในวัฒนธรรมที่สอนให้ต้องควบคุมชีวิตของเราเอง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการรอคอย หรืออยู่ในจุดเปลี่ยนของชีวิต ฉันหวังว่าบทความนี้จะเป็นที่หนุนใจคุณ ไม่นานมานี้ เพราะสถานการณ์โควิดทำให้ฉันต้องกลับไปอยู่ที่บ้านเพื่อกักตัว แต่ผ่านมาได้ไม่กี่วัน ฉันกับพ่อก็มีปัญหากัน ความจริงแล้ว การกลับบ้านครั้งนี้เป็นเหมือนไฟฉายที่ส่องเข้ามาในความมืด ทำให้เห็นปัญหาที่แอบซ่อนอยู่ลึกๆมานานแล้ว การที่เรากลับมาอยู่ด้วยกัน ทำให้เราได้เห็นรากฐานความสัมพันธ์จริงๆของครอบครัวเรา ที่ผ่านมาครอบครัวของฉัน เราไม่ได้ใช้เวลาพูดคุยกันบ่อยนัก ถึงแม้เราจะเจอกันและกินข้าวนอกบ้านด้วยกันทุกอาทิตย์ แต่เมื่อถึงวันจันทร์ เราต่างมีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องรับผิดชอบ อย่างไรก็ตาม จากเหตุการณ์ในวันนั้น ฉันก็ได้แยกตัวมาอยู่ที่อื่น ฉันรู้สึกสิ้นหวังและเหนื่อยล้า เพราะไม่รู้ว่าจะแก้ไขปัญหาที่มีสะสมมาเนิ่นนานนี้ได้อย่างไร และจะมีวันที่ฉันจะได้เป็นอิสระจากปัญหานี้จริงๆไหม ลึกๆแล้ว ฉันรู้สึกถูกกดดันและถูกคาดหวังในสิ่งที่ฉันไม่ได้เป็นจากพ่ออยู่เสมอ ฉันไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่พ่อพูดต่อว่าฉันอยู่บ่อยครั้ง เป็นเพราะท่านคาดหวังให้ฉันเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่น้องๆหรือเปล่า แต่ที่ฉันรู้ก็คือ คำพูดของท่านมีผลต่อชีวิตฉันเป็นอย่างมาก เหมือนมีดที่บาดลึกลงไปในจิตใจ ซึ่งเป็นแผลที่ไม่มีใครมองเห็น ปีนี้ฉันอายุย่างเข้า ยี่สิบหก แล้ว ฉันรู้ว่าพระเจ้าทรงมีพระประสงค์เจาะจงในชีวิตของฉัน และฉันอยากติดตามพระองค์ แต่อีกใจหนึ่ง ฉันก็อยากเป็นลูกที่ดีที่ทำให้พ่อของฉันพึงพอใจ ส่วนตัวแล้ว ช่วงเวลานี้ของฉัน เป็นเหมือนภาพเรือที่หยุดนิ่งอยู่กลางทะเลสาบ ทั้งหมดแรงและกำลังทำได้เพียงรอคอยทิศทางและคำตอบ พระเจ้าทรงใช้ความทุกข์เพื่อเราจะพบพระองค์ จากจุดนั้นทำให้ฉันได้ค้นลึกลงไปในชีวิตของตัวเองอีกครั้ง ฉันพบว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาใหญ่ ซึ่งเป็นต้นตอของปัญหาหลายๆอย่างในชีวิต ที่คอยรั้งฉันไว้ มันส่งผลกระทบต่อทุกส่วนในชีวิตของฉัน ไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์ ความสัมพันธ์ อนาคต และทัศนคติในการใช้ชีวิตของฉัน ส่วนตัวแล้ว ฉันเชื่อว่า พระเจ้าทรงใช้เหตุการณ์นี้เพื่อเปิดเผยปมที่ลึกที่สุดในชีวิตของฉัน เพื่อปลดปล่อยฉัน ท่ามกลางความสิ้นหวังและสับสน เวลานี้ไม่มีอะไรที่ฉันจะวางใจหรือพึ่งพาได้อย่างแท้จริงนอกจากพระเจ้า พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่อยู่ไกลที่กำลังสงสารหรือคอยมองฉันร้องไห้อยู่ห่างๆ แต่ในทางกลับกัน พระองค์ทรงเป็นพ่อที่ฉันสัมผัสได้ ทรงอยู่ใกล้และทรงเสียใจเมื่อเห็นฉันทุกข์ใจ ในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร พระเจ้าทรงโอบอุ้มและย้ำเตือนฉันว่า ฉันเป็นที่รักยิ่ง ฉันมีคุณค่า และพระองค์ก็ทรงรักฉันมาก มันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่คำพูด เพราะฉันได้สัมผัสความรักของพระองค์ และรู้ว่าพระองค์ทรงรักฉันมากจริงๆ ในวันนั้น ฉันได้สวมเสื้อที่มีลายข้อพระธรรมอิสยาห์บทที่ สี่สิบสาม ข้อ สี่ ที่บอกว่า เพราะว่าเจ้ามีค่าในสายตาเรา และเราเองรักเจ้า จากจุดนั้น ฉันได้พบกับพระเจ้าในแบบที่ลึกซึ้ง พระเจ้าทรงใช้สถานการณ์ภายนอก เพื่อให้ฉันได้พบกับความจริงในใจ พระเจ้านำเราใกล้หัวใจของพระองค์ เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันได้ทบทวนเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญในชีวิต ฉันได้เห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า ได้เห็นว่าพระองค์ทรงทำให้ฉันเติบโตมากขึ้นเพียงใด ผ่านสถานการณ์เหล่านี้ มันทำให้ฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้าจากใจจริง การขอบพระคุณทำให้ฉันมีจิตใจและสายตาที่จับจ้องอยู่ที่พระเจ้า และหันความสนใจของฉันออกจากตัวเอง ปัญหาและความไม่สมบูรณ์พร้อมของฉันไปที่พระองค์ ขณะที่ฉันยังคงรอคอยอยู่นั้น ลึกๆในใจของฉันรู้ว่า พระเจ้ากำลังขอให้ฉันวางใจ และรับเอากำลังจากพระองค์ แทนที่จะแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง ฉันเรียนรู้ว่าท่ามกลางปัญหาและความไม่แน่นอนที่ฉันกำลังเผชิญ พระเจ้าไม่ได้ทรงตอบในรูปแบบที่ฉันคาดคิดเสมอไป แต่ในระหว่างการรอคอยนั้น พระเจ้าทรงนำหัวใจของฉันเข้ามาใกล้หัวใจของพระองค์ แม้ตอนนี้ ฉันจะยังไม่ได้รับคำตอบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอนาคต หรือการตัดสินใจต่างๆในชีวิต แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปตอนนี้ คือหัวใจของฉันต่างหาก คำตอบของคำถามที่จะมาถึงเหล่านั้น เทียบไม่ได้เลยกับการได้อยู่ใกล้หัวใจของพระบิดา และมั่นใจว่าฉันเป็นลูกสาวที่พระองค์ทรงรัก การได้รับรู้ว่าฉันเป็นที่รัก ทำให้ฉันรู้สึกมั่นคง และมีกำลังที่จะเดินหน้าต่อไป เราทุกคนต่างต้องเจอความทุกข์ ปัญหา และช่วงเวลาแห่งการรอคอยด้วยกันทั้งนั้น มันเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเลือกได้ว่าจะตอบสนองอย่างไร ไม่ว่าวันนี้คุณกำลังเผชิญอะไร หรืออยู่ในสถานการณ์บีบคั้นมากแค่ไหน พระเจ้าอยากบอกคุณว่า พระองค์รักคุณ พระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับคุณ และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรจะสามารถแยกคุณออกจากความรักของพระองค์ได้ และเราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันกับพระองค์